สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะคะ ช่วงนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับการแพร่ระบาดของโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะคะ สร้างความกังวลใจให้กับคุณผู้ชมและประชาชนหลาย ๆ ท่าน ว่าตนเองนั้นติดแล้วหรือยัง วันนี้ค่ะทางรัฐบาลเองแล้วก็หลากหลายหน่วยงานนะคะ ก็มีการออกมาเชิญชวน ให้คุณผู้ชมและประชาชนหยุดอยู่บ้านค่ะ เพื่อที่จะหยุดเชื้อเพื่อชาติ วันนี้เราก็มีคนกลุ่มเล็ก ๆ ค่ะ ที่ถือว่าเป็นด่านหน้าป้องกันการติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า มาเชิญชวนให้คุณผู้ชมหยุดอยู่บ้านค่ะ ไปติดตามจาก VTR
วิกฤตโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและรุนแรง จนไม่มีใครตั้งรับได้ทัน
ท่านมีโอกาสที่จะได้อยู่กับครอบครัวที่ท่านรัก ไม่ต่างจากผม ทุกคนก็รอผมอยู่เช่นกัน โปรดใช้เวลานี้ อยู่บ้านเถอะครับ
ถ้าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงและมีอาการรีบมาพบแพทย์ การปกปิดข้อมูลจะทำให้เราแพ้ ถ้าท่านยังแข็งแรงอยู่บ้านกันนะคะ
คนแล้วคนเล่าที่เราตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า และคุณคงไม่อยากเป็นคนต่อไป อยู่บ้านกันนะครับ
ทุกครั้งที่ผมพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า มีอาการหอบเหนื่อยจนต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ทราบดีว่าเขาทรมานเพียงใด และไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับพวกคุณ อยู่บ้านกันนะครับ
เรามียาและเวชภัณฑ์ที่จำกัด ที่จะใช้รักษาผู้ป่วยที่ท่านรัก ถ้าท่านรักพวกเขา อยู่บ้านกันนะครับ
ผมไม่อยากเห็นคนป่วยตายต่อหน้าต่อตา และไม่อยากจะเลือกรักษาเฉพาะคนบางคน คุณสามารถเชื่อเราได้ อยู่บ้านกันนะครับ
ทางเดียวที่ทุกคนจะรอดจากการติดโควิด สิบเก้า ได้โปรดอยู่บ้านกันนะคะ
ใครจะเป็นผู้หยุดการระบาดครั้งนี้ นั่นก็คือคนไทยทุกคน ร่วมกันอยู่บ้านกันนะครับ